คนที่เขาไม่เลือกเรานะคะ เราก็ไม่ควรที่จะวิ่งตามเขา คนที่เขาไม่เลือกเรามีลักษณะแบบไหน บางคนยังดูไม่ออกเนาะ อาจจะเผลอตัวเองไปทุ่มเทกับคนที่เขาไม่เลือกเราตั้งแต่แรก ดังนั้นโค้ชเชมจะมาบอกคุณว่าคนที่เขาไม่เลือกคุณจะมีลักษณะแบบนี้ข้อแรกเลย คนที่ไม่เคยยืนยันสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณ อืม พูดง่ายๆว่าคบแบบ คุณกับเขาเท่านั้นที่รู้กันสองคนนะ เงียบๆ แล้วที่อื่นคือไม่มีใครรู้เลย และที่สำคัญคือในบางครั้งที่คุณอยากจะยืนยันสถานะให้มันชัดเจน คุณเองต้องเป็นฝ่ายที่คาดเดา หรือไม่กล้าถามด้วยซ้ำว่าเฮ้ยตกลงแล้วเป็นยังไงชัดเจนยังไง ซึ่งวิธีการนะโค้ชจะบอกเลยนะว่าถ้าคุณอยากจะเจอคนที่ชัดเจนจริงๆ แล้วคุณกำลังเจอสถานการณ์นี้อยู่ ถามไปตรงๆเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเขาบอกว่าเขายังไม่ชัดเจนอีกแสดงว่าช้อยนั้นไม่ใช่สำหรับคุณแล้ว โอเคไหมคะ เราอย่าเอาตัวเองไปลงทุนกับอะไรที่มันก้ำกึ่ง มันไม่ชัดเจนกับเรา เพราะตัวเรามีค่ามากพอ จำคำโค้ชเชมไว้ให้ดี ใครไม่ชัดเจนกับคุณตัดทิ้งไปตั้งแต่แรกๆเลย ถ้าเกิดเราเอาตัวเองไปอยู่กับคนที่ไม่ชัดเจน ในเรื่องของความสัมพันธ์ มันหมายความว่าคุณกำลังกลัวอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณกลัวการที่ว่าเขาจะปฏิเสธ กลัวกันอยู่คนเดียว กลัวอะไรต่างๆ คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวเหล่านั้น ดังนั้นนะคะ คุณต้องออกจาก safe zone comfort zone ตรงนี้ให้ได้ เอาตัวเองกล้าเผชิญหน้า ถ้าเขาไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ รั้งยังไงก็ไม่ใช่ โอเคไหม ข้อที่สองคือคนที่ทำให้ ตัวคุณน่ะ ต้องคล้อยตามเขาตลอดเลย พูดง่ายๆว่าเขาทำตามใจตัวเอง เขาไม่แคร์ความรู้สึกคุณ เขาจะเป็นคนตัดสินใจทุกๆอย่าง เขาจะเป็น controlling ทุกๆเรื่อง คุณจะรู้สึกชอบไม่ชอบก็ช่าง no สน no care แต่ฉันเอาตัวเองเป็นหลัก ถ้าเกิดคบกันในระยะยาวนะ คู่แบบนี้คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะแชร์ความคิดเห็นใดๆกับเขาได้เลย เพราะอะไรรู้ไหม โค้ชถึงบอกแบบนี้ค่ะ เวลาคู่ที่ได้เลือกแต่งงานแล้วใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วอะวิถีชีวิตมันจะคล้อยตามกัน มันเหมือนลงเรือลำเดียวกันน่ะ เออ ถ้าเรือนี้เขาเลือกจะไปทางซ้ายต้องไปทางซ้าย คุณจะไปทางขวาไม่ได้ละ มันไม่มีการเจรจาแล้ว คุณต้องตามเขาไปทั้งหมดเลย ทั้งที่คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ ดังนั้นนะคะ ต้องดูดีๆ โอเคไหม ข้อที่สามคือคนที่ไม่เคยแสดงความรักอย่างแท้จริง คนลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคำพูดเนาะ เน้นเสริมคำพูดเปล่าๆ ซึ่งเวลาที่โค้ชเชมถาม เขาถามว่าโค้ชขาคิดว่าเขารักหนูไหม เขาก็บอกว่ารักนะ การกระทำอยู่ไหน โชว์หรือยัง ว่ารักคุณจริงๆ พูดเฉยๆ ใครก็พูดได้ พูดว่ารักเป็นวันละพันรอบยังพูดได้เลย แต่การกระทำมีไหมอะที่รักคุณจริงๆ ไม่มี ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแสดงว่าคำพูดเฉยๆ เชื่อถือได้ไหมคะ ไม่ได้ เอามาเป็นอะไรก็ไม่ได้นะคะ เพราะมันไม่ประจักษ์ให้เราเห็นว่าคนคนนี้มันจริงจังแค่ไหน เพราะว่าบางคนจะหลงกับคำแบบนี้จากคนที่พูดเพราะ พูดหวาน พูดเก่ง ทำให้คุณเคลิ้มหลงไปกับเขา แต่จริงๆแล้วคุณเสียเวลาวนในอ่างแบบเนี้ย เหมือนพายเรือในอ่างอะ เป็น สี่ห้า ปีแล้วคุณจะไม่เจอคู่ของคุณได้ยังไงอะ เพราะว่าแค่สามคนประเภทแรกที่โค้ชเชมบอกนะ เขาไม่เลือกเรา แต่เราก็ยังคิดว่าเขาเลือกเราอะ เรายังแยกไม่ออกเลยคนประเภทนี้นะคะ ดังนั้นดูสามข้อที่โค้ชเชมบอกไว้ให้ดี ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชเชมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ